อาจารย์ทำไมเดินเดินไว
สองเชิญครับ
ผู้หญิงท่านนี้ใคร
เป็นเมียอาจารย์ครับ
เป็นเมียอาจารย์เหรออาจารย์ได้เมียแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
อาจารย์ออสมีเมียแล้ว
ไม่เชื่อหรอกถ้าเป็นเมียจริงนะต้องพิสูจน์
เสกคาถาอาจารย์
เฮ้ย
เฮ้ยนี่คืออะไรฮะ
เสกคาถาเป่าหัว
ไม่รู้ตัว
เอา
แล้วเขาจะหยุดตอนไหนฮะเนี่ย
ลงแล้วลงลงลง
พ่อยิ่ง
เอาไปเนี่ยอาจารย์จะดูอยู่
เมียเมียฉัน
ฮะ
เมียฉัน
เมียสองเมียอาจารย์อ๋อเมียอาจารย์ขอโทษครับ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้แค่เป่า
แค่นี้ไม่ทำไรนี่เหนียวสุด
ๆหมายถึงว่าหนังเหนียวอะไรเงี้ยฮะ
ๆยืมตังค์แล้วใช้ยาก
อ้าว
เหนียวนี่
ยอกตัวเขางองอเลยอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวให้เขาเนี่ยให้อาจารย์เป่าหัว
แล้วจะเหนียว
เหนียวมาก
จริงเหรอฮะ
ตีรันฟันแทงไม่เข้าดู
ขอลองขอลอง
อ่าลองดู เสกคาถา
เพียง เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้วิญญาณของเขาได้ออกจากร่างไปแล้ว
แล้วอะไรด้วยเนี่ย
ตอนนี้วิญญาณเสือโคร่ง พยัคฆ์ร้ายแห่งป่า เขาใหญ่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตัวของเขาจะไม่รู้เรื่องไม่รู้สึก ไม่ว่าจะเอามีดแทงปักปักปักไม้ของแทงปัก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 ไม่รู้สึก
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยขึ้นใหญ่แล้ว
ไม่ใช่ตัวตนของเขา ไม่รู้สึก
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเป็นไปได้ไงวะ
ยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เรื่อง
อาจารย์เอาของออก อาจารย์เอาของออก
อาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยเหรออาจารย์เป่าให้ผมหน่อย
อาจารย์นั่งนั่ง
ใครจะทำอะไรก็แล้วแต่นี่เอาแบบลายตัวเลยนะครับอาจารย์สั่งให้คุณหยุดคุณก็หยุดโดยไม่รู้ตัว
นี่คุณอย่ามาพูดอย่างนั้นนะผมไม่เชื่อผมลองอีกทีได้ไหมผมจะเดินไปหาอาจารย์และอาจารย์สั่งหยุดได้ไหม
ได้เลยครับ
อาจารย์ครับ
หยุด ไป
เป็นไง
รู้ตัวเปล่ารู้ตัวเปล่า
ขามันแข็งไปไม่รู้ตัวมันแข็งไปเลย
หยุดเองหรือเปล่าพี่นุ้ย
หยุด ไป
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อผมขอร้องได้ไหม
ได้ครับหยุด ไป
เฮ้ย
น่า น่างงอ่ะน่างงอ่ะ
ไป
เดินลงเดิน
หยุด ไม่หยุดเว้ย
เชิญ
อาจารย์บอกเชิญอ่ะ ไปแล้ว
อาจารย์ลองเดินได้ไหมอาจารย์ลองเดินแล้วพวกเราสั่งหยุดได้ไหม
อ่า
หยุด
ไป หยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สีมึงพาคนให้พวก อาจารย์ผมขอโทษพี่ผมว่าผมก้าวร้าวอาจารย์
หยุดหยุด
ไม่หยุดไม่หยุด
หยุดโอ้โห
อาจารย์ไม่หยุด
หยุดแน่หยุด
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี